สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมินจังกะละมังหม้อกับช่องมิแลน Channel อีกแล้วนะคะ ก็ยังไงคลิปนี้กลับมาพบกับเจ้าเฟิงกันอีกรอบนึงนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปไปฟังลีฮุนกันบ้างเนาะส่วนเรื่องนักตีดาบนะคะ ก็ยังทำอยู่นะคะ ยังไม่ได้เลิกทำเนาะแต่ก็เดี๋ยวให้น้องหมิวส่งไฟล์เสียงมาให้แล้วเดี๋ยวมินจะเอามาลงให้ทุกคนฟังนะคะ โอเค เดี๋ยวสำหรับตอนนี้เราก็ไปฟังกันต่อนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมสนับสนุนน้ำจิ้มทับเบิกด้วยนะคะ น้ำจิ้มที่มินจังเอามาขายนะคะ ทุกคนอร่อยมากๆ ใครกินก็ต้องนึกถึงสายหมอกที่ไหลขาวๆผ่านช่องเขาไปนะคะ ทุกคนให้บรรยากาศสดชื่นนะคะย่างหมูกินนี่อย่างฟินเลยนะคะ ทุกคนมินจะบอกเลยนะ สั่งไปกินได้นะคะ อร่อยด้วยเนาะโอเค ยังไงก็เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลย เจ้าเฟิงหยิบธนูขึ้นอีกครั้งอย่างจนใจ ก่อนจะค่อยๆล้างสายธนูอย่างช้าๆ ดูท่าทางของเจ้าเด็กนั่นสิ มองยังไงก็มือใหม่ชัดๆ อืม หากเขายิงโดนตรงกลางเป้าอีกรอบแล้วก็ข้าจะเขียนชื่อข้ากลับหลังล่ะ เหล่านักธนูที่สนามแห่งนั้นต่างเต็มไปด้วยความตื่นเต้นในขณะที่ยังคงดูถูกเด็กหนุ่มอยู่ ในบรรดาคนกลุ่มนั้นเจ้าอยู่เป็นผู้ที่เก่งที่สุด ใบหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ ทักษะธนูนั้นสามารถพัฒนาได้เพียงการยิงไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อนั้นเจ้าจึงจะสามารถมีทักษะของธนูที่ยอดเยี่ยมได้ คำกล่าวของของเขาทำให้เหล่านักธนูรอบด้านพยักหน้าอย่างเห็นด้วย เจ้าเฟิงหรี่ตาลง แต่ครั้งนี้เด็กหนุ่มไม่ได้ใช้ดวงตาซ้าย หากเขาใช้ดวงตาซ้ายของเขา มันเป็นเรื่องแน่นอนว่าเขาต้องยิงโดนตรงกลางเป้าแน่ๆ เด็กหนุ่มก็เลยตัดสินใจที่จะทำตัวดาดๆ ดังนั้นจึงแทบจะไม่ได้ใช้มัน ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ฝนศรอุกกาบาตที่อยู่ในสมองของเขาก็ได้หลอมรวมเข้ากับหัวใจ กลายเป็นหนึ่งเดียวกันกับเขา ทุกส่วนของร่างกายกระทั่งลมหายใจก็เริ่มเกิดความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้ได้รับความใส่ใจจากผู้อื่น แต่ทว่าในฐานะของนักธนูอันมีพรสวรรค์อันหาได้ยาก ดวงตาของเจ้าเฟิงส่องประกายวาบ ฟึบ คันธนูได้ส่งลูกธนูออกไป พุ่งฝ่าอากาศราวกับอุกกาบาตและปักลงบนเป้า จุดตายเลยทีนี้ วงที่สิบอีกแล้ว ใบหน้าของเจ้าเฟิงแปรเปลี่ยนไปเป็นบิดเบี้ยว ครานี้เขากระทั่งไม่ใช้ความสามารถของตาซ้ายอย่างเต็มที่ ใช้เพียงวิชาศรฝนอุกกาบาตเท่านั้น เขาคิดว่ามันคงยากที่ผลจะออกมาดี ไหนเลยจะคิดว่าจะยังคงยิงเข้าจุดตายได้อีก เฮ้อ เด็กหนุ่มส่ายศีรษะพร้อมถอนหายใจ ท่าทางของเขาทำให้นักธนูคนอื่นถึงกับร่างแข็งเกร็งขึ้น จุดตายอีกแล้ว ไอเด็กนั่นมันเป็นใครกันแน่ เขายิงโดนกลางเป้าสองรอบแล้ว ใครมันจะโชคดีได้มากขนาดนั้นกัน ใบหน้าของเหล่านักธนูเต็มไปด้วยความสับสนและไม่อยากจะเชื่อ เอาละข้ายิงแล้ว ฉะนั้นข้าไปละ เจ้าเฟิงปัดเสื้อผ้า วางคันธนูลงและเดินออกไปในที่สุด สายตาของเหล่านักธนูมองแผ่นหลังของอีกฝ่ายเต็มไปด้วยความโกรธเคือง ไอ้เจ้าหนูหยุดอยู่ตรงนั้นนะ เสียงนั้นดังขึ้นจากเบื้องหลัง เจ้าเฟิงหยุดเท้าของเขาก่อนจะหมุนตัวกลับ ผู้ที่เรียกเขาก็คือเจ้าอยู่ ใบหน้าของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว พลังของผู้ฝึกตนขั้นสามทำให้ศิษย์โดยรอบตัวเขารู้สึกได้ถึงแรงกดดัน เจ้าอยู่มีอายุราวๆสิบเจ็ดสิบแปดปี เมื่อรวมกับความที่เขามีพลังขั้นสามแห่งผู้ฝึกตนมากกว่าและแข็งแกร่งกว่าเจ้าเฟิง ก็ยิ่งทำให้เขาดูดุร้ายยิ่งขึ้น ข้าได้ยิงธนูไปแล้ว พวกท่านต้องการอะไรอีกล่ะ แม้ว่าเจ้าอยู่จะแข็งแกร่งและเจ้าเฟิงไม่มีความมั่นใจว่าเขาจะเอาชนะอีกฝ่ายได้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลัว ยังเสแสร้งอยู่อีกงั้นเหรอ เจ้าอยู่เค้นเสียง เจ้าไม่ใช่มือใหม่ และเจ้ามาที่นี่เพื่อกลั่นแกล้งผู้อื่นเท่านั้น หลังจากได้ยินชายหนุ่มกล่าวเช่นนั้น เหล่านักธนูรอบๆจึงตระหนักได้ แล้วก็พยักหน้าเห็นด้วย อ๋อ ไม่น่าล่ะ แปลกใจที่เจ้าเด็กนั่นโชคดียิ่งนัก เขาเป็นพยัคฆ์ที่เสแสร้งเป็นสุกรนี่นา โอ้ เจ้าเด็กนั่นมันกล้าหลอกพวกเรางั้นเหรอ เหล่าศิษย์รอบๆต่างเชื่อคำของเจ้าอยู่และเริ่มตวาดใส่เจ้าเฟิงด้วยใบหน้ากาดเกี้ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนทุกท่าน นี่เป็นครั้งแรกของข้าจริงๆ เจ้าเฟิงส่ายศีรษะ เขาไม่ใช่พยัคฆ์ที่เสแสร้งเป็นสุกรอะไรเลย กระทั่งผลลัพธ์นี้เขาก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนด้วย เจ้าอยู่จ้องมองเด็กหนุ่ม ดวงตาเปล่งประกายวาววับ แม้ว่าข้าจะถูกหลอกด้วยศรสองดอกแรก แต่ทว่าในดอกที่สามท่าทางการวางมือของเจ้านั้นเข้าขั้นสูง การที่ยิงถูกจุดตายสองครั้งติดกันน่ะ มือใหม่ที่ไหนมันจะทำได้กันล่ะฮะ คำพูดของชายหนุ่มล้วนมีเหตุผล มันไม่สำคัญเลยว่าเจ้าเฟิงจะมีปากเป็นร้อย เพราะกระทั่งเด็กหนุ่มเองก็ไม่อาจจะอธิบายได้ พวกท่านต้องการอะไรกันแน่ ใบหน้าของเจ้าเฟิงแปรเปลี่ยนไปเป็นเย็นชา หากเขาไม่อาจจะอธิบายได้ เช่นนั้นก็ไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องลำบากอธิบาย <laughs> เจ้าหนู เจ้ามีความกล้าที่จะหลอกลวงพวกข้า ดังนั้นพวกข้าย่อมไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆแน่ เหล่าศิษย์โดยรอบตัดกำปั้น วงกลมที่ล้อมรอบเด็กหนุ่มไว้เริ่มหนาตาขึ้นเรื่อยๆ พี่อยู่เฟย ตรงนั้นคนเยอะยิ่ง เราไปดูกันเถอะ ศิษย์หญิงของพรรคผู้หนึ่งถูกดึงดูดด้วยความวุ่นวายนั้น ดรุณีเหล่านี้มีอายุตั้งแต่ สิบสองถึงสิบหก ปี หนึ่งในนั้นแต่งกายด้วยอาภรณ์สีม่วง ใบหน้าขาวราวหิมะดูเปราะบาง แต่ทว่าความงดงามของนางนั้นยากจะหาผู้ใดทัดเทียม งดงามยิ่งนัก นางคือผู้ใดกัน เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีอายุราวๆเจ้าเฟิง ตกลงในห้วงภวังค์ ดวงตาเหม่อมองไปยังเด็กสาว นั่นคืออัจฉริยะคนใหม่ของพรรค เจ้าอยู่เฟย ศิษย์ของพรรคส่วนมากล้วนแต่รู้จักเด็กสาว นางอายุเพียง สิบสี่สิบห้า ปี แต่ทว่ากลับเข้าสู่ขั้นสามแห่งผู้ฝึกตนแล้ว นอกจากนี้นางยังใกล้จะทะลวงเข้าสู่ขั้นสี่และกลายเป็นผู้ฝึกตนที่แท้จริงอีกด้วย เจ้าอยู่เฟยผู้นี้ไม่เพียงงดงาม แต่ทว่ายังมีกลิ่นอายสดใสราวกับดอกไม้ กระทั่งดวงตาของเจ้าอยู่ก็เปล่งประกายเมื่อเขามองเห็นเด็กสาว นั่นนาง จ้าวเฟิงก็เห็นเด็กสาวเช่นกัน จ้าวหยู่เฟยนั้นได้เข้ามาเป็นศิษย์ตระกูลสาขาเมื่อครึ่งปีก่อน นางมีระดับการฝึกตนเท่ากับจ้าวเฟิง แต่ทว่านางกลับเด็กกว่า มันยากนักที่จะเชื่อว่าผู้ที่มาจากตระกูลสาขาด้วยทรัพยากรที่นางมี จะสามารถสำเร็จได้ถึงขั้นนั้น บางทีนี่คือสิ่งที่เรียกว่าอัจฉริยะ บางสิ่งที่ไม่อาจจะเกิดขึ้นกับคนธรรมดามา แต่ทว่าสำหรับอัจฉริยะแล้ว มันง่ายดายยิ่งนัก เมื่อจ้าวเฟิงเห็นนางคราวก่อนนั้น เขาคิดว่านางงดงาม ยิ่งเมื่ออยู่ในช่วงวัยเดียวกันแล้วด้วย มันช่างเป็นเรื่องยากที่จะไม่ถูกดึงดูด แต่ทว่าในตอนนั้น จ้าวเฟิงรู้สึกถึงความแข็งแกร่งและสถานะของเขา เขาและจ้าวหยู่เฟยนั้นนับว่าอยู่กันคนละโลก เมื่อเห็นว่าจ้าวหยู่เฟยเดินมา จ้าวหยู่ก็ทักทายนางอย่างอบอุ่น ส่วนจ้าวเฟิงนั้นทำเพียงยืนนิ่งอย่างใจเย็นและจ้องตรงไปยังเด็กสาวเท่านั้น หากว่าเป็นเมื่อก่อนและเด็กหนุ่มยืนอยู่ต่อหน้าอัจฉริยะแสนสวยผู้นี้ เขาคงคิดเพียงว่าเขานั้นไม่คู่ควรและทำไม่ได้กระทั่งมองตรงไปในดวงตาของนาง แต่ทว่าในวันนี้เขามองตรงไปยังนาง เมื่อเขามองไปยังเด็กสาว ดวงตาซ้ายของจ้าวเฟิงนั้นก็ขยับโดยไม่รู้ตัว ด้วยดวงตานั้นร่างงดงามของจ้าวหยู่เฟยดูชัดเจนกว่าครั้งใด ด้วยในตาซ้ายของเขา จ้าวเฟิงนิ่งงันไปเมื่ออาภรณ์ของเด็กสาวนั้นค่อยๆจางหายไป เขาแทบจะมองเห็นผิวขาวราวหิมะของนางใต้เสื้อผ้าได้อยู่แล้ว แน่นอนว่าดวงตาซ้ายของเขานั้นไม่มีความสามารถในการมองทะลุ และแม้มันจะมีก็นับได้ว่าอ่อนแอนัก มันเป็นเพราะเขามีสุดยอดสายตาที่ทำให้เขาสามารถมองเห็นทุกสิ่งได้ชัดเจนขึ้น ความแตกต่างของสายตาคนทั่วไปจะมองเห็นได้เพียงแค่ไกลๆ แต่ทว่าจ้าวเฟิงกลับสามารถดึงภาพเข้ามาใกล้ได้ กระทั่งอยู่ในระยะไร้ระยะห่าง นั่นจึงเป็นที่มาของความสามารถมองทะลุ บัดนี้ดวงตาซ้ายของจ้าวเฟิงถูกใช้อย่างเต็มความสามารถ และภายในมิติสีดำนั้น กลุ่มแสงสีเขียวซีดก็หมุนเร็วขึ้น ทันใดนั้นเสื้อผ้าของจ้าวหยู่เฟยก็หายไปจนหมด กระทั่งร่างกายของนางก็ถูกมองผ่านไปด้วย ดวงตาซ้ายของเขามองเห็นการเคลื่อนไหวของโลหิตอีกฝ่าย และเห็นกระทั่งเงาแสงสีม่วงซีดภายในหลอดเลือดของนาง พรสวรรค์ของจ้าวหยู่เฟยแข็งแกร่งยิ่งนัก นางย่อมได้รับพลังภายในในเร็ววันเป็นแน่ จ้าวเฟิงตกใจเขาสูดลมหายใจเข้าลึก ในด้านของอายุนั้น นางแก่กว่าเขาเพียงหนึ่งขวบปี ทว่านางกลับประสบความสำเร็จถึงเพียงนี้ ที่ทวีปบุปผาครามผู้เรียนรู้การฝึกตนส่วนมากจะหยุดอยู่ที่ขั้นสาม เมื่อพวกเขาไม่อาจจะเข้าใจพลังภายในของผู้ฝึกตน และก้าวเข้าสู่ขั้นสี่ได้ ทว่าจ้าวหยู่เฟยนั้นอายุเพียงสิบสี่สิบห้า และเกือบจะเข้าใจถึงพลังภายในของผู้ฝึกตนแล้ว วันที่นางจะกลายเป็นผู้ฝึกฝนจนที่แท้จริงนั้นย่อมไม่ห่างไกล ดวงตาซ้ายของข้าไม่มีความสามารถมองทะลุ แต่ข้าก็ยังรู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งของเลือด และพลังภายในที่ข้าเห็นนั่นล่ะ ในตาของเด็กหนุ่มส่องประกาย และนี่เป็นสิ่งที่เขาสรุปได้หลังจากครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ บัดนี้นั้นจุดรวมความสนใจเช่นเจ้าอยู่เฟยรู้สึกบางอย่างและมองไปยังเจ้าเฟิง เด็กหนุ่มไม่ได้ปิดบังและปิดความสามารถของดวงตาซ้ายเขาลง เจ้าอยู่เฟยรู้สึกแปลกๆอยู่ภายในใจ ความรู้สึกที่ราวกับความลับทุกอย่างที่นางปกปิดไว้ได้ถูกเปิดเผยออกมา เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันน่ะ เจ้าอยู่เฟยละสายตาก่อนเอ่ยถาม น้องอยู่เฟยสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เจ้าอยู่และเหล่าศิษย์คนอื่นๆต่างพูดใส่สีตีไข่กับเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้เอง เช่นนั้นนั่นเอง เจ้าอยู่เฟยมองไปยังเจ้าเฟิง เด็กหนุ่มรู้ว่าในสถานการณ์เช่นนี้เขาไม่อาจจะเอ่ยอธิบายอันใดได้ เน่เจ้าหนู นั่นก็เป็นเพราะว่าการกระทำก่อนหน้านี้ของเจ้า เจ้าได้ทำให้ผู้คนไม่พอใจ ข้าจะให้โอกาสเจ้าในการขอโทษทุกคน เจ้าอยู่เอ่ยอย่างยโส ขอโทษอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมข้าถึงต้องขอโทษด้วยล่ะ เจ้าเฟิงเตาะลิ้น หากเจ้าขอโทษพวกข้า เช่นนั้นพวกข้าก็จะปล่อยเจ้าไป ชายหนุ่มเอ่ยราวกับสุภาพบุรุษ แน่นอนว่าเขาย่อมสร้างภาพลักษณ์ดีๆต่อหน้าดารุณีผู้งดงามผู้นี้ ขอโทษอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางซะละ เจ้าเฟิงเอ่ย ทุกสิ่งที่พวกเจ้ากล่าวมาน่ะเป็นสิ่งที่คิดไปเองทั้งนั้น เมื่อเด็กหนุ่มกล่าวเช่นนั้น ทุกคนรวมทั้งเจ้าอยู่เฟยต่างก็ขมวดคิ้วมุ่น หืม เจ้าเฟิงผู้นี้โอหังยิ่งนัก บัดนี้เด็กสาวเริ่มเกิดความรู้สึกแย่ๆต่อเด็กหนุ่ม เจ้ากล่าวได้ดีไม่ใช่งั้นเหรอ แทนที่จะโกรธแต่เจ้าอยู่กลับหัวเราะขึ้น ถ้าหากว่าเจ้าไม่ขอโทษ เช่นนั้นก็อย่าคิดว่าจะหนีไปจากที่นี่ได้เลย ศิษย์โดยรอบเริ่มขยับเข้าใกล้เด็กหนุ่มมากยิ่งขึ้น <laughs> ใช้คนมากลุมผู้น้อยอย่างนั้นเหรอ ใบหน้าของเจ้าเฟิงเต็มไปด้วยความเยาะหยันยามมองไปยังเจ้าอยู่ สีหน้าของเจ้าอยู่และพรรคพวกแปรเปลี่ยนไป เบื้องหน้าของอัจฉริยะที่งดงามนี้ พวกเขาย่อมต้องแสร้งกระทำตนเป็นสุภาพบุรุษ และการใช้คนมากเอาชนะคนเพียงคนเดียวนั้น ไม่อาจจะนับได้ว่าดูดีเลย ฮะ ดี ดวงตาของเจ้าอยู่กรอกไปมาก่อนที่จะมีความคิดหนึ่งปรากฏขึ้นในใจ พวกข้าจะไม่ใช้คนมากทำร้ายคนน้อย เจ้าไม่จำเป็นจะต้องขอโทษก็ได้ แต่เจ้าต้องเอาชนะข้าในการยิงธนูแทน ใช่แล้วใช่แล้ว ในเมื่อพวกเจ้าเป็นนักธนูเช่นกัน ก็จงใช้ความแข็งแกร่งของเจ้าพูดออกมาสิ น้องอยู่เฟยสามารถเป็นผู้ตัดสินได้ ทุกคนล้วนเห็นด้วยและเริ่มโห่ร้อง เจ้าอยู่หัวเราะอยู่ภายในใจ นี่นับได้ว่าเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ด้วยการแข่งขันยิงธนูนั้น เขาสามารถทำให้เจ้าเฟิงขอโทษโดยที่ไม่เสียภาพลักษณ์ นอกจากนั้นเขายังสามารถแสดงความสามารถของเขาต่อหน้าเจ้าอยู่เฟยและอาจจะชนะใจนางได้อีกด้วย การแข่งขันยิงธนูงั้นเหรอ เจ้าเฟิงรู้สึกจนใจจะกล่าวอันใดเพิ่ม ได้ ฉะนั้นก็พูดคุยด้วยความแข็งแกร่งของเราเถอะ จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้แม้อยู่ยากจริงๆนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนอ่อนแอก็ถูกรังแก หรือเมื่อเราเก่งขึ้นก็มักจะถูกสายตาที่แบบว่า ไม่หวังดี ไม่หวังให้เราเก่งในโลกที่พวกเขากำลังเป็นคนเก่งอยู่ ก็ปกติอ่ะบนโลกมนุษย์ก็เหมือนกัน ก็คงจะไม่มีใครอยากเห็นใครได้ดีกว่ากัน นั่นก็คือแบบนิสัยของพวกขี้อิจฉา แล้วก็พวกที่แบบว่าคิดไม่ดีกับคนอื่นนะทุกคน แม้กระทั่งในนิยายมันก็จริงๆเขาก็บอกว่าในนิยายนี่มัน ชีวิตจริงเนี่ยมันยิ่งกว่าในนิยายนะคะทุกคน มันก็คือเรื่องจริงจริงๆนั่นแหละนะคะทุกคน แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเจอใครในชีวิตที่มีคนประเภทนี้อยู่ด้วยจริงๆนะคะ ทางที่ดีก็อย่าไปใส่ใจมาเลยนะไอ้คนพวกนี้นะคะ ก็เราก็โฟกัสแต่ชีวิตของเราแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็จะดีกว่านะคะ ก็โฟกัสแต่ชีวิตของเราดีกว่า ใครที่มันขี้อิจฉาแล้วก็คิดไม่ดีกับเราก็ปล่อยให้มันนะคะทนทุกข์ทรมานในวังวนของการที่รู้สึก ไม่พอใจของมันเองนะคะทุกคน โอเคก็จบไปแล้วกับตอนนี้ยังไงก็อย่าลืมอุดหนุนน้ำจิ้มทับเบิกของน้องมิ้นจังกะละมังหม้อด้วยนะคะ ที่ Shopee นะคะ สามารถไป search ได้เลยว่าน้ำจิ้มชาบูทับเบิกนะคะ ก็ฝากอุดหนุนมิ้นจังหน่อยนะ